มาค่ะวันนี้นะคะ เรามากันที่ ย่านราชเทวีค่ะ คอนโดนะคะ ดิ แอดเดรส ค่ะ
คอนโดให้เช่าขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีทั้งโซนครัว มีระเบียง มีห้องรับแขกนะคะ ดิ แอดเดรส สยาม ราชเทวีค่ะ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว พร้อมอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ใครที่ชอบคอนโดกว้างๆใหญ่ๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ วิวสูงชั้น ยี่สิบสอง วิวดีมากๆค่ะ วิวเมืองนะคะ วิวไม่บังเลย ระเบียงเราก็มีตะข่ายกันนกพิราบไว้ให้เรียบร้อย ระเบียงใหญ่มากๆเลยค่ะ ห้องรับแขกหรือหรือว่า living room หรือว่าโซนครัวนะคะ ไม่อึดอัดเลย กว้างขวางสะดวกสบาย เพดานสูง ห้องน้ำที่สองนะคะ ก็ไม่เล็กเลย มีขนาดกำลังดี อาบน้ำได้แบบสบายๆ ห้องนอนที่สองมีขนาดกว้างมากๆค่ะ วางเตียงขนาด สาม ฟุต ห้า ฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะคะ หาคอนโดขนาดใหญ่อยู่ทักได้เลยนะคะ